ผมตื่นเต้นมากที่จะต้องรีบตั้งกล้องถ่ายให้เพื่อนๆได้ ฟังทันทีนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์มากๆ เพราะว่าวันนี้ผมเอา Super Comp Trainer จาก New Balance V สาม นะครับ V สาม เนี่ยไปทดสอบเจ้าคู่นี้แหละนะครับ แล้วก็ทดสอบโดยการวิ่งยาวประมาณ สิบหก กิโลนะครับ แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องรีบมาบอกเพื่อนๆอ่ะ เพราะว่า คือมันดีมากจนแบบเราอยากจะรีบมาบอก เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียบเตรียมตัว <laughs> ใครที่สนใจอยู่ลังเลอยู่นะครับกำลังแบบยังไงดีเนี่ย พอดูจบคลิปนี้ปุ๊บรีบพุ่งตัวไปซื้อเลยนะนะครับ โอเค มาคลิปนี้มารีวิวกันนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้ครับ New Balance Super Comp SC Trainer V สาม ครับ จะเป็นยังไงบ้างมาตามกันในคลิปนี้เลยครับ มาทีนี้เรามาเริ่มที่จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับสำหรับ Super Comp Trainer V สาม นะครับ มีอะไรที่ เพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง แล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมก่อนหน้านี้นั่นก็คือ V สอง นี่นะ V สอง เนี่ยนะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างไปบ้างนะครับ มาผมว่าเรื่องแรกที่เราเห็นชัดเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของดีไซน์ ดีไซน์ใน V สาม กับ V สอง เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมอย่างชัดเจนสิ้นเชิงนะครับ ในตระกูล เอ่อ เอส ซี Super Comp เนี่ยใน รุ่นปัจจุบันก็คือเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้หมดเลยนะ จะดีไซน์เฉดประมาณเนี้ยแบบเนี้ยที่มีเหลี่ยมมีสันมีอะไรประมาณนี้ครับ ทรงจะคล้ายกันหมดทั้ง เอส ซี Elite เอส ซี Label ตัว Label ที่ไม่ใช่ เอส ซี นะ ที่เป็น Label แล้วก็มี เอส ซี Pacer V สอง เนี่ยก็จะทำดีไซน์ประมาณนี้รวมไปถึง Purple ด้วยใช่ไหมที่ผมเพิ่งรีวิวไป ดีไซน์ก็จะประมาณนี้หมดนะครับ ส่วนของเดิมในรุ่นที่สองเนี่ยเขาก็จะประมาณนี้นี่ อันเนี้ยรุ่นเดิมรุ่นที่สอง ผมว่ารุ่นที่สามมาเนี่ยปรับมาให้มันแบบเข้าธีมเข้ากันทุก category ของรองเท้า New Balance สาย Fuel Cell เลยนะ Fuel Cell หรือ Fuel Cell มีเพื่อนๆบอกว่าให้อ่านว่า Fuel Cell ไม่อ่าน Fuel Cell ให้อ่านว่า Fuel Cell โอเค ผมก็ติดปากเรียก Fuel Cell <laughs> เนอะอ่ะมาดีไซน์นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่เปลี่ยนไปจากเดิม ความสูงของรองเท้าล่ะ ความสูงของรองเท้าจริงๆแล้วไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ในรุ่นที่สองเนี่ยสูงอยู่ที่ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบหก drop อยู่ที่ สี่ นะครับ ส่วนรุ่นใหม่รุ่นที่สามเนี่ยส้นเท้าสูง สี่สิบเอ็ด หน้าเท้าสูง อันเนี้ยผมกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยหน้าเท้าเนี่ยสูง สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด drop จะเป็น สี่ หรือ drop จะเป็น หก แต่เมื่อกี้ผมลองใส่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็น drop drop สี่ มากกว่านะ ส้นเท้า สี่สิบเอ็ด หน้าเท้าน่าจะสูงสัก สามสิบเจ็ด มากกว่านะครับ อ่ะยังไม่ฟันธงก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ยังยังหาข้อมูลที่เที่ยงตรงไม่ได้ใครพอรู้จริงๆแล้วว่ามันสูงเท่าไหร่ drop มันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ มาดูที่ตัวน้ำหนักกันบ้างนะครับสำหรับ สอง คู่นี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้างพัฒนาขึ้นมาแล้ว น้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นมา สอง กรัม รุ่นนี้รุ่นเดิมรุ่นที่ สอง นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ในขนาด สิบ ยู เอส ส่วนรุ่นใหม่รุ่นที่ สาม นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ตัวโฟมมีความแตกต่างกันไหมโฟมเนี่ย โฟมใช้ Fuel Cell Fuel Cell Fuel Cell นะ แต่ครั้งนี้เนี่ยในรุ่นที่ สาม นี่มีการเปลี่ยนนะครับ ปรับจูนใส่วัสดุที่เรียกว่า พี อี บี เอ พี อี บี เอ ก็คือเรื่องมันเติมเรื่องการตอบสนองเข้าไปนั่นแหละ โฟมตัวนี้จะเน้นเรื่องการตอบสนองที่ดีขึ้น เอา พี อี บี เอ เนี่ยเข้ามา blend เข้ามาผสมเข้ามาใน Fuel Cell Super Trainer รุ่นที่ สาม นะครับ จากเดิมแบบเป็น อี วี เอ ธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะก็เป็นการขึ้นรูปแบบ Super Critical ที พี ยู แล้วก็มี อี วี เอ ใส่เข้าไปนะครับโอเคอันเนี้ยรุ่นเดิม แต่รุ่นใหม่เนี่ยเอา พี อี บี เอ blend เข้ามาด้วยในโฟม Fuel Cell อี วี เอ นะนี่พูดชื่อแล้วก็งงนะเอาเป็นว่าโฟมตัวใหม่มีการปรับจูนใหม่ก็แล้วกันต่างจากเดิมนะครับ หน้าผ้าเป็น mesh แล้วก็มี Phantom Fit นะระบายอากาศดีมาก ดีจริงๆ วิ่งมาวันนี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ไม่มีปัญหาเรื่องอบร้อนเลยนะครับ อาจจะเพราะว่าอากาศมันดีด้วยก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถุงเท้าผมใส่ Compress Sport ถุงเท้าก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ถุงเท้าเนี่ยถุงเท้าวิ่งก็สำคัญนะเออหาดีๆสักคู่หนึ่งให้มันระบายอากาศดีๆ เท้าเราจะได้ไม่ชุ่มเหงื่อนะครับ โอเค แต่หน้าผ้าจากเดิมในรุ่นที่สองเนี่ยเป็นผ้า knit แต่รุ่นใหม่รุ่นที่สามเนี่ยนะครับเป็น mesh นะครับ ที่มีเทคโนโลยี Phantom Fit นะเพิ่มเติมความฟิตความกระชับบริเวณหน้าเท้าให้กับ เท้าของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่จุดเด่นอ่ะอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนี่ไง Energy Arc Energy Arc นี่ก็มีมาทั้งรุ่นที่ สาม แล้วก็รุ่นที่ สอง ก็เดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามีการปรับดีไซน์ที่แตกต่างกันไปดูบริเวณฝ่าเท้า ฝ่าเท้าของรุ่นที่สามเนี่ยด้านหน้านี่จะเต็มกว่ารุ่นที่ สอง รุ่นที่ สอง จะไม่เต็มมากนักนะครับ แล้วก็จะมี Energy Arc ยังมีเหมือนเดิมเลยนะนะเอ่อแต่ผมดู Energy Arc ในรุ่นที่สามเนี่ย จับดีไซน์ของตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ มันมีความต่างจากเดิมนะ จากเดิมในรุ่นที่สองเนี่ยมันจะเรียบๆไป จะเรียบๆไป แล้วก็เว้าตรงกลางตรงนี้นี่เว้าตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงแผ่นคาร์บอนนี่จะเรียบๆ แต่ของรุ่นที่สามเนี่ยจับแผ่นคาร์บอนมันมีคลื่น มันมีคลื่น ต้องผ่าดู ถึงจะรู้ ใครจะผ่าล่ะ มันคงต้องผ่าดูแหละว่าข้างในเนี่ยหรือไปดู ตัวที่เป็นไส้ในที่เวลาแบรนด์เขาพยายามขยายร่างออกมานะกระจายออกมาให้เห็นแบบไส้ในโครงสร้างข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง คงจะได้เห็นนะครับว่าไอตัว Energy Arc ใน Supercomp วี ทรี เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ลิ้นรองเท้านะครับใน เอส ซี Trainer รุ่นที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบบางนะแต่ไม่ได้บางมากนะก็พอมีโฟมบุนุ่มเล็กน้อยนะครับส้นเท้าตรงนี้ก็ บุนุ่มเหมือนกันนะครับส่วนในรุ่นที่สองเนี่ยลิ้นรองเท้านี่ก็เป็นแบบบางไปเลยนะแล้วก็มีบุนุ่มบริเวณรอบข้อเท้าเช่นเดียวกันนะครับ ในรุ่นที่สาม กำลังจะเล็งนี่ก่อน ทั้งรุ่นสองและก็รุ่นสามนะครับสามารถถอด insole ออกมาได้นะครับนี่ในรุ่นสามก็ถอด insole ออกมาได้แบบนี้เลยนี่โอ้โห insole หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อืม ดีไซน์ของ Supercomp Trainer วี ทรี ครับ ด้านนอกข้างเท้าด้านนอกเป็นตัว N ใหญ่แบบนี้นะครับ ข้างเท้าด้านในเป็นตัว N เล็กแบบนี้นะครับ สีเป็น Crystal Jade นะครับสีหยกนะแล้วก็บริเวณโฟมเนี่ยก็จะมีดีไซน์ตรงนี้นิดนึงมีสีไล่ตรงนี้นิดนึงให้มันดูแบบ ดูมีอะไรหน่อยบนโฟมนะครับสีเทาๆนะโอเคนะงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับภาคสนามว่าใส่คู่นี้แล้ว เอส ซี Trainer สาม แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมเชิญครับ อ่ะมาแล้วเรียบร้อยทดสอบแล้วนะครับสำหรับการใส่ เอส ซี Trainer v สาม นะครับใส่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันการสวมใส่หน้าเท้าผมเป็นคนเท้าปกตินะครับใส่คู่นี้ตรงไซส์ สิบ ยู เอส ขยับนิ้วเท้าได้สบายๆไม่มีปัญหานะครับบริเวณข้างเท้านิ้วโป้งนิ้วก้อยเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเสียดสีถูกเบียดในระหว่างที่วิ่งวันนี้วิ่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะประมาณ สิบหกจุดห้า โลอะไรเงี้ยก็วิ่ง easy ธรรมดาตลอดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีก็ไม่มีปัญหานะครับ วิ่งได้แบบสบายๆนะครับหน้าเท้าขยับนิ้วเท้าได้อิสระตลอดทางโอเคบริเวณส้นเท้ากระชับติดเท้าดีนะครับไม่มีอาการส้นหลุดวิ่งแล้วส้นไม่หลุดนะครับไม่ว่าจะวิ่งความเร็วขนาด pace เจ็ด pace หกถอยลงมา pace ห้าก็ติดเท้าไปตลอดกับเราไม่มีปัญหานะครับรองเท้ากระชับติดเท้าโอเคทุกอย่างนะครับก็ถือว่าสอบผ่านสำหรับการสวมใส่นะครับซึ่งถ้าเทียบกันกับ วี สอง วี สอง ก็มาใน feel คล้ายๆกันครับแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับหน้าเท้าก็ขยับนิ้วเท้าได้อิสระเหมือนกันนะครับผมลืมพูดถึงแพลตฟอร์มของรองเท้านะว่าตัวของ วี สาม แล้วก็ วี สอง เนี่ยเหมือนกันเลยก็คืออุ้งเท้านะครับกว้างเรายืนได้แบบเต็มๆไม่มีปัญหาไม่มีอาการดันอุ้งเท้าไม่รู้สึกว่าอุ้งเท้าตกลงไปเวลาที่เรายืนเหยียบอยู่บนรองเท้านะครับโดยรวมแล้วนะครับการสวมใส่ทั้ง วี สอง และ วี สาม เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานทั้งคู่เป็นรองเท้า super trainer ที่เน้นเรื่องการใส่สบายเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่สอบผ่าน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับ โอเค ทีนี้มาต่อที่ตัวโฟมบ้างนะครับ โฟมอันนี้แหละที่ผมคิดว่าต่างแล้ว โฟมในรุ่นที่ สาม Super Comp Trainer วี ทรี มีการผสมวัสดุ พี อี บี เอ เข้าไปด้วย พอไอ้เจ้า พี อี บี เอ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ โฟม Fuel Cell ในรุ่น สาม เนี่ยจะมีการตอบสนองที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างชัดเจน ในรุ่น สอง เนี่ย ผมเคยลองใส่แล้วรู้สึกว่ามันนุ่ม ใช่มันนุ่มแล้วมันก็ยุบตัวลงไปด้วย ก่อนที่มันจะตอบสนองเข้ามานะครับ ซึ่ง character แบบนั้น feel แบบนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็คือออกแบบมาให้มันใกล้เคียงกับตัว Super Comp Elite วี สาม ถ้าเพื่อนๆจำได้ Super Comp Elite วี สาม เนี่ยเป็นตัว Elite ที่เป็นรองเท้าแข่งขันของ New Balance นะครับ ที่ feel เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบนุ่มเด้ง นุ่มแล้วก็เด้งตอบสนองขึ้นมา นุ่มแล้วก็ยุบตัวไปเลยอ่ะมันจะยุบยวบหน่อยครับเพราะนั้นในตัว วี สอง เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะพยายามปรับ สูตรของรองเท้าที่เป็นรองเท้าคู่ซ้อมให้มันใกล้เคียงกับรองเท้าคู่แข่ง นะครับก็เลยทำให้ feel ของโฟมเนี่ยมันอาจจะนุ่มนุ่มเกินไปนะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนุ่มแล้วก็ยุบตัวแล้วค่อยเด้งตามเข้ามาแบบนี้พอไอตัว Elite วี โฟร์ ครับที่มันเพิ่งออกมาช่วงต้นปีนะก่อนหน้านี้ต้นปีอ่ะมันมีการปรับสูตรใหม่มันไม่ได้นุ่มยุบตัวเด้งเหมือน Elite วี สาม แล้วมันเป็นการนุ่มแน่นแล้วก็เด้งนะครับ ไอตัว Trainer วี สาม ผมก็เลยคิดว่าเขาคงปรับสูตรมาเหมือนกัน <laughs> ก็คือปรับมาให้มันเหมือนกันเลยนะครับให้มัน feel มันคล้ายๆกันเวลาที่ใส่ซ้อมแล้วก็ใส่แข่งมันจะได้ไม่ต่างกันมาก มันก็เลยเป็นที่มาที่โฟมเนี่ยมันมี feel แบบนี้คือมันนุ่มแต่มันไม่ได้นุ่มยุบตัวมันนุ่มแล้วมันก็แน่นนะแล้วมันก็ตอบสนองดีไอตอบสนองเนี่ยเพราะไอตัว พี อี บี เอ ที่มันใส่เข้าไปเนี่ยครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ตอบสนองดีขึ้นจริงๆอ่ะแล้วประกอบกับโฟมมันไม่ได้ยุบตัวไงพอโฟมมันไม่ได้ยุบตัวเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าตอบสนองมากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าใน วี สอง ก็เป็น feeling ของโฟมตัว Fuel Cell ที่มีการผสม พี อี บี เอ เข้าไปใน Super Comp Trainer วี สาม ที่ผมสัมผัสได้ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับการสวมใส่ในระหว่าง สอง คู่ เอส ซี Trainer วี สอง กับ เอส ซี Trainer วี สาม เป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของโฟมนี่แหละครับที่จะต่างกันโฟมในรุ่น วี สอง เนี่ยก็จะยุบตัวลงไปหน่อยนะครับจะรู้สึกนุ่มนุ่มแล้วก็ยุบตัวมากกว่าใน วี สาม วี สาม จะนุ่มแล้วก็แน่นเพิ่มมากขึ้น ถ้าจะบอกว่าคู่นี้ Super Comp Trainer วี สาม เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทอาจจะดูสูงเกินไปสำหรับมือใหม่ที่อยากจะหารองเท้าสักคู่หนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่แนะนำก็แล้วกันนะครับถ้าเป็นมือใหม่เลยนะมือใหม่เลยจริงๆนะผมจะแนะนำ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สาม บ้างนะครับซึ่งราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับหรือจะเป็นพวก แปดหกศูนย์ อะไรพวกเนี้ยซึ่งราคาก็จะถอยลงมาหน่อยอันนั้นน่ะผมคิดว่าน่าจะเหมาะกว่า ลองก่อนให้รู้ว่าเราชอบ New Balance ไหมนะครับคู่นี้มัน เจ็ดพันห้าร้อย คือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เคยวิ่งมาแล้วสักพักหนึ่งอาจจะเตรียมตัวที่จะซ้อม Half หรือจะไปซ้อมมาราธอนบ้างแบบเนี้ย พอที่จะรู้แล้วว่ารองเท้าที่เราชอบ feel ที่เราชอบเป็นประมาณไหนนะครับก็อาจจะมาลองจัดคู่นี้ได้แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าแม่เรื่องดีไซน์มันสวยงามนะครับแล้วก็โฟมเนี่ยผมก็ชอบประมาณนี้แหละไม่ได้ชอบนุ่มมากๆเนี่ยไม่ชอบ ก็อันนี้แหละ Supercomp Trainer v สาม เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบคุณได้ สามารถใส่ซ้อม Easy ได้สบายเลยนะครับใส่ซ้อม Long Run ผมว่าได้ได้แน่ๆเพราะว่าจริงๆมันถูกออกแบบมาเพื่อ Long Run นะ ใส่แข่ง full marathon ได้แน่นอนผมเคยใส่ใน วี หนึ่ง แล้วนะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยจากที่ทดสอบมาจริงๆก็เกือบครึ่งทางของมาราธอนแล้วนะก็ยังรู้สึกดีไม่ได้มีปัญหาไม่ได้รู้สึกว่ามันยุบตัวมันดูดแรงอะไรเลยมัน fresh เหมือนเดิมตั้งแต่กิโลแรกจนถึงกิโลที่สิบหกนะครับก็ผมว่า full marathon ไปได้ไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับ Supercomp Trainer v สาม โอเคก็ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับเจ้ารองเท้าคู่นี้ครับ New Balance Supercomp Trainer v สาม ครับผม กลับมานะครับข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ SC Trainer v สาม นะครับส้นเท้าสูง สี่สิบเอ็ด นะหน้าเท้ายังตอบไม่ได้ว่า สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด นะครับ drop ก็คือ หก กับ สี่ นี่แหละนะครับน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส คู่นี้ผมใส่ตรงไซส์ใส่ได้พอดีพอดีไม่มีปัญหานะครับใส่ได้พอดีเลยราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับวางขายแล้ววันนี้สีนี้ยังไม่มั่นใจว่าคลิปนี้ออกแล้วสีนี้จะขายแล้วหรือยังนะครับแต่สีที่ผมเห็นที่ store M Sphere เห็นแล้วก็คือสีดำมีสีดำวางขายด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แวะไปดูกันได้นะครับอ่ะสุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ทะแดน นี่ SC Trainer v สาม จาก New Balance ครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับและใครที่เคยใส่รุ่นที่สอง ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยลืมเก็บ insole ใครเคยใส่รุ่นสองมาแล้วนะครับจะไปต่อในรุ่นที่สามไหมคอมเมนต์บอกกันมานะครับสุดท้ายไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับวันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย